โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย จัดการเรียนการสอนภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีพันธกิจสำคัญ คือการพัฒนาโรงเรียนด้วยระบบคุณภาพ อาศัยหลักธรรมาภิบาลและการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มุ่งสู่การจัดการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างแท้จริง ทั้งนี้ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะ ความรู้ความสามารถเทียบเคียงมาตรฐานสากล คือ เป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก ซึ่งสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ในทุกระดับของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กล่าวคือ การรู้จักใช้เหตุผล รู้จักประมาณตน มีภูมิคุ้มกันที่ดี ซึ่งอาศัยคุณธรรมและความรู้เป็นพื้นฐาน มุ่งสู่การสร้างสรรค์ทางด้านวัตถุ เกื้อหนุนสังคม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีซึ่งโรงเรียนมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ผู้เรียนรู้ได้ลงมือปฏิบัติ สร้างสรรค์กิจกรรม เพื่อเป็นการเสริมสร้างสมรรถนะของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบที่หลากหลายนำสื่อและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ใช้การวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ของผู้บริหารและงานวิชาการ เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรพัฒนาทักษะองค์ความรู้ รูปแบบการสอนเพื่อให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของหลักสูตรที่มุ่งเน้นการประเมินสมรรถนะเป็นสำคัญ ทั้งนี้ โรงเรียนได้สนับสนุนให้ครูและบุคลากร จัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ อันประกอบด้วยสื่อและเทคโนโลยีอันทันสมัย บรรยากาศการเรียนรู้ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนได้คิด ริเริ่ม สร้างสรรค์ ดูแลสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีระบบการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานมีแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุทั้งในและนอกสถานที่ มีมาตรการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ชัดเจน ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย โดยการนำของท่านผู้อำนวยการเดชาบุตรพรหม มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีความสามารถในการแข่งขัน เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาตามศักยภาพ และความมุ่งหวังของผู้เรียน เช่น คณะแพทยศาสตร์ เทคนิคการแพทย์ เภสัช วิศวกรรมศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ เป็นต้น โรงเรียนจึงกำหนดกลยุทธ์เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย โดยใช้ นวัตกรรมบ้านหลังเรียน ซึ่งสอดแทรกข้อสอบกลุ่มสาระวิชาหลัก ที่ใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในทุกรายวิชา สอนเสริมเติมเต็มความรู้แบบเข้มข้นหลังเลิกเรียน โดยใช้วิทยากรทั้งภายในและภายนอก ควบคู่กับการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียน ได้ค้นพบตนเอง โดยการถอดบทเรียนของคณะคุณครูเพื่อบอกเล่าประสบการณ์ แรงบันดาลใจและใฝ่ฝัน ความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ และความประทับใจในมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงศักยภาพแห่งตน กล้าที่จะก้าวออกไปสู่โลกกว้างตามความฝัน และมุ่งมั่นที่จะทำฝันให้เป็นจริง และนอกจากจะพัฒนาทางด้านทักษะองค์ความรู้ให้กับนักเรียนแล้ว โรงเรียนยังมุ่งหวังให้นักเรียนเป็นคนดี มีระเบียบวินัย มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดังคำปฏิญาณตนของนักเรียน เนื่องในวันไหว้ครูที่ว่า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์สุจริต เรานักเรียนจะต้องไม่กระทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น โดยมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีคุณภาพ มีระบบการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ อันมีครูที่ปรึกษา ครูหัวหน้าระดับชั้น ครูประจำรายวิชา เป็นผู้ประสานความร่วมมือในการรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมพัฒนาและแก้ไขปัญหา ผ่านงานกิจการนักเรียน งานระดับชั้น งานปกครองและส่งเสริมวินัยนักเรียน งานแนะแนว โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านการประชุมผู้ปกครองนักเรียน มีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งทั้งในและนอกโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนได้ค้นพบ ได้รู้จักตนเอง มีทักษะและเป้าหมายในการดำเนินชีวิต อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เติบโตเป็นพลเมืองและพลโลกที่ดีต่อไป จวบครึ่งศตวรรษของการพัฒนาโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ซึ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์ขึ้น โดยการบ่มเพาะสร้างสรรค์ของครูและบุคลากรมากมาย อาศัยการวางรากฐานจากอดีต ส่งเสริมศิษย์ทุกรุ่นให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ก้าวย่างแห่งการเติบโตนี้ จึงเป็นพันธสัญญาของผู้บริหาร ครู บุคลากร ที่จะแบกรับและนำพาความคาดหวัง ความไว้วางใจของท่านผู้ปกครอง ในการพัฒนานักเรียนให้ประสบความสำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่น และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนอย่างมืออาชีพที่แท้จริง